โอ้แซมวันนี้ฉันขอมาสู้กับนายหน่อยได้ไหมอะพอดีว่าฉันโคตรร้อนวิชาเลยฉันอยากจะมาสู้กับนายมากอะไม่ได้ร้อนเงินนะแต่อยากมาสู้
ใช่แล้วอยากมาสู้มากเลยอ่ะ
มาเลยแซนฉันไม่กลัวแกหรอก <laughs> เอาเหยียบเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยอย่าฟันเฮ้ยทำไมฟันไม่โดนฟันเนี่ยเฮ้ยแกจะหลบฉันน้ำบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยฉันไม่กลัวแกหรอกเฮ้ยหลบไปข้างๆหลบไปข้างๆเออมันจะยิงฉันมันจะยิงฉัน <laughs> โอ้ยิงไม่โดนเบลเบลเบลยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนบายบายบายเออทำยังไงดีวะเออเออเดิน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 ก่อนละกันโอ้ยมีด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 คารัมบิดคารัมบิดโอ้หลบได้มีดฟันโอ้โหแล้วแกจะเก่งไปไหนเนี่ยฉันฟันแกไม่โดนเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงผิดเพี้ยนแรงโน้มถ่วงผิดเพี้ยนโอ้ my god โอ้ยฉันเจ็บปวดมากเลยนะแกรู้ไหมเอ้ยโอ้ย my god ไอ้ฟันพุ่งเอ้ยทำไมฟันไม่โดนวะเนี่ยเฮ้ยมันมันหลบได้ตลอดโอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ปืนเลเซอร์หลบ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 ชิดมุมชิดมุม โอ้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 มันจะจะตายเลยจะไม่กลัวแกหรอกไฟไอ้กระจอกมากโอ้โหกระจอกกระบิดโอ้ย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 ทำไมมันเยอะวะโอ้ยโอ้ยเลือดลดเลยโอ้ไม่น่าว่ามันเลยต้องค่อยค่อยหลบโอ้ยดาบดาบ lightsaber lightsaber อืมหลบได้กระโดดหลบโอ้โหดิจิตอลดิจิตอลรู้จักไหมโอ้โหโคตรกระจอกเลยอ่ะฟันไม่ได้อ่ะอ๋อ โอ้มันฟันไม่ได้แต่มันโยนฉันเลยโอ้มันแรงโน้มถ่วงโอ้โอ้คาลัมบิดโอ้โดดหลบได้อ่ะเขาเนี้ยโอ้ขอขอเข้มเข้มบ้างนะขอหล่อบ้างนะไว้ไว้ไว้โยนไม่โดนโยนไม่โดนจะทำไม่โดนอ่ะโอ้โหโอ้โห